เป็นไงบ้างคะสำหรับโชคชิงโชคแล้วก็ไปดูบอลค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่น่าลุ้นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากการที่ได้ไปดูนัดชิงชนะเลิศของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเนี่ย ก็ยังได้ทั้งตั๋วเครื่องบินโรงแรม แล้วก็เขามีแบบว่าพาแบบไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างนี้ด้วย ก็เลยไม่ว่าจะเป็นสาวๆเนาะ หนูว่าหลายๆคนน่าจะแบบว่าอยากไปอิตาลีสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ
อ๋อเราเป็นผู้หญิงเราดูบอลแค่ไหนคะ
คือปกติกี้ไม่ได้ดูบอลเขาเรียกอะไรอ่ะแบบทุกนัด คือจะดูเฉพาะนัดสำคัญสำคัญอย่างเช่นอย่างเงี้ยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกบอลโลกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเคยซื้อตั๋วไปดูบอลจริงๆที่สเปนสนุกมาก คือดูในทีวีกับดูในในสนามจริงๆอ่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เออฝากแล้วกันเนาะถึงให้ร่วมกันทำแคมเปญเนี้ย
ค่ะก็อยากให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็ซื้อแล้วก็ส่งตัวฝาไป แล้วก็สามารถชิงโชคได้ ขอให้ได้ ขอให้ได้นะ
ค่ะอากี้เข้าประเด็นเดี๋ยวเลย เรื่องป๊อกที่ป๊อกให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าเคยพยายามนัดเจอกับบอยแล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอสักที
กันสักที
ค่ะ ก็ก็เคยถามว่าว่างหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็ยังยังไม่มีว่างเลย
เออเหมือนทางพี่บอยเขาไม่พร้อมเจอหรืออะไรยังไง
ค่ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะ ถามหนูไม่ได้เนาะ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้กี้พยายามที่จะหาคิวนัดเจอกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือหาหาคิวไม่ว่าจะเป็นเจอป๊อกหาคิวจัดเอ่องานทำบุญเอ่อที่เป็นมากกี้บอยที่ที่จัดทุกปีนะคะ ก็พยายามหาหาคิวอันนั้นหาคิวเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ก็ยังยังไม่ได้คิวกับกับทุกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บอยเขาบอกเหตุผลเราไหมเอ่ยว่าทำไมยังไม่อยากคิว
ก็ทราบแค่ว่าไม่ว่างค่ะ
ค่ะอย่างบอกให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้สาเหตุว่าทำไมอะไร
ใช่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูหนูก็แค่รู้เหมือนกันว่าว่าไม่ว่าง รู้แค่นี้เท่ากันค่ะ
เลยคนมองว่าเหมือนมีปัญหากันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมมันไม่ได้มีเหตุอะไรให้ได้มีปัญหาค่ะ กี้ก็เลยเรียกเรียกว่ามีปัญหาก็ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะค่ะ ใช่ มันไม่ได้มีเหตุ ไม่ได้มีอะไรให้มีปัญหาค่ะ จะเรียกว่าทะเลาะก็ไม่ได้ เพราะว่าก็ไม่ได้ทะเลาะ <laughs> ใช่
แต่เหมือนป๊อกเองเขาก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าเหมือนโดนโยงตลอดเลย
ใช่ คือที่จริงที่จริงเอ่อเราก็เอ่อพยายามอยากจะให้ป๊อกเจอเพื่อนๆเราทุกคนเนาะ คือตัวพี่ป๊อกเองก็พาเราไปเจอ อุ๊ยโทษทีค่ะ พาเราไปเจอเพื่อนๆเขาด้วย แล้วก็เอ่อเราก็พาไปเจอเพื่อนๆเราอย่างเอ่ คนที่เราสนิทสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเอ่อหนูว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญเนาะการที่แบบว่าได้ไปรู้จักเพื่อนเราได้สนิทกับเพื่อนเราก็ได้เจอเจอทุกคนอ่ะยาย่าคิมณเดชน์หมากแก๊งงูพี่แหวนอะไรอย่างเงี้ยเจอเจอหมดทุกคนเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนที่มหาลัยก็ก็พาไปเจอทุกคนค่ะ
กลายเป็นว่าหลายคนก็จับผิดเพราะว่าแบบไม่ยังไม่เจอบอยสักทีทั้งที่บอยดูสนิทกับเรามากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือที่จริงอยากให้เจอมากเพราะว่าพี่พี่บอยเขาเป็นเหมือน เป็นเพื่อนที่สนิทจะจะเป็นทั้งเพื่อนที่สนิทเป็นเหมือนพี่ชายอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้เจอเราก็พอเอ่ออุ้ยหนูรู้จักป๊อกมาเกือบประมาณสองปีได้แล้วใช่แล้วก็แล้วก็ถามตลอดค่ะว่าว่างเมื่อไหร่
ทุกวันนี้ยังพยายามนัดให้เจอกันอยู่ไหมคะ
ตอนนี้
ไม่ได้คุยกันมานานแล้วค่ะไม่ได้คุยกันมาเป็นปีได้แล้วค่ะ
ส่วนตัวเรายุ่งมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับคิวงาน
หนูหนูตอนนี้ไม่ได้ถ่ายละครมาสามเดือนละใช่ก็ว่างเราก็ไปออกกำลังกายบ้างเอ่อนัดเพื่อนบ้างทำงานอย่างมีอีเวนต์มีถ่าย magazine อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานที่เราทำมันก็จะไม่ได้เป็นงานที่เต็มวันอย่างอย่างวันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นเราก็จะว่างช่วงเช้าช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมีว่างประปรายบ้างใช่ค่ะ
กลัวความสัมพันธ์มันจะห่างเหินกันไหมคะละครก็ไม่ได้เล่นด้วยกันเจอก็ไม่ได้เจอกันเลย
ก็เอ่อไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อย่างบางคนเขาเห็นว่าช่วงนี้พี่บอยไปร้านบ่อยๆถ้าเราจะแบบว่านัดเจอกันอาจจะนัดเจอ
ไปร้านไหนคะ
ร้านเขาอะร้านอาหารเขาถ้าถ้าแบบว่าจะพาพี่ป๊อกไปเจออะไรนี้ก็น่าจะไปได้
อุ๊ยมันก็ต้องถามก่อนน่ะค่ะว่าว่าว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่อหนูหนูไม่รู้ว่าว่าเขาไปไหนอะไรยังไงเราก็รู้จาก Instagram อย่างเดียวใช่ค่ะ
ในโซเชียลได้มีการพูดคุยกันไหมบอย
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะใน social ก็ไม่มีใน LINE ก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีค่ะ
มันจะอวสานคู่จิ้นบอยกี้ไหมอ่ะ
อย่างอย่างที่บอกว่าเออเออว่าสารคู่จิ้น
อุ๊ยอันนี้หนูตอบไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบเราคนเดียวก็แฟนคลับด้วยคือเราเราเราก็ยังแบบว่า คือเราไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะใช่ซึ่งเราก็แฟนคลับเขาก็ยังอยากแบบว่าเห็นเห็นผลงานทั้งคู่ใช่ค่ะถ้ามีผลคันผลงานทั้งคู่เอ่อผลงานคู่กันก็น่าจะได้เจอกันค่ะ
แฟนคลับถามถึงเยอะไหมคะว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรคู่กันถ่ายรูป
เยอะเยอะใช่ค่ะแฟนคลับก็ถามถึงเยอะเหมือนกันแต่ว่าเรื่องงานเราตอบให้ไม่ได้เพราะว่าเอ่อละครก็คือขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ถ้างานอีเวนต์งานจ้างอะไรก็ก็ต้องคือต้องดูอีกทีหนึ่งเหมือนกันใช่ค่ะ
อยากจะจัดงาน fan meeting แบบขึ้นมาเองเลยไหมคะ
มันผ่านมานานมากแล้วอะค่ะพี่ใช่มันผ่านมานานมากแล้วอะอืมจะครบปีแล้วนะ
เออ
พี่คะเราเคยมีได้บอกพี่บอยไหมว่าจริงๆเราป๊อกเขาก็โอเค ถ้าเราเหมือนจะร่วมงานกับพี่บอยอีกหรือว่าคุยกับพี่บอยปกติอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริง หนูรู้จักกับพี่บอยก่อนที่จะรู้จักกับเอ่อพี่ป๊อกเนาะเพราะฉะนั้นเอ่อเขาถ้าเรามองนะว่าถ้าสมมติว่าคนที่คุยกับเราแล้วก็มาห้ามเราเจอเพื่อนสนิทมาห้ามเราแบบว่ายุ่งเพราะว่าแบบแค่ว่าด้วยความว่าแบบเป็นผู้ชายกี้มีผู้ชายเป็นมีมีเพื่อนผู้ชายเยอะตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็เป็นคนไม่ชอบ อะไรที่แบบมาห้ามเราอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรที่สำคัญมากนะสำหรับตัวกี้คือแบบว่า ห้ามคบห้ามห้ามเราเจอเพื่อนห้ามอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราจะแอนตี้ทันทีซึ่งซึ่งตัวพี่ป๊อกเองเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแบบหัวฝรั่งอะค่ะเพราะว่าเขาก็เรียนเมืองนอกเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าเราแบบไปกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ไม่เคยห้ามไม่เคยอะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้ก็ยังมีแบบไปกินข้าวกับเพื่อนผู้ชายคนอื่นๆที่เพราะเราเราบริสุทธิ์ใจจริงๆอะค่ะเราก็เลยไม่ได้แบบว่าปิดหรือแบบว่าไม่ไม่ให้คนเห็นว่าเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจากตัว
อย่างตอนนี้แบบหลายคนแบบว่าเหมือนมันมีอะไรคาในใจเราอยู่หรือเปล่าเออที่แบบว่า
ต่อไม่ติดกันอยู่ อะไรเงี้ย
คุยยังไม่คุยกัน
ก็ ยังไม่ได้คุยกันนะคะ <laughs> ก็เลย หนูก็ ตอบอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราเราเราไม่รู้เหตุผล
พี่เคยไปนั่งคิดไหมว่าเอ๊ะเรื่องอะไรนะที่ทำให้แบบว่าเขาห่างไป
ก็มีคิดนะคะก็มีคิดเหมือนกันว่าว่าแบบเออทำไมถึงแบบว่าไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้เจอไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยหรือว่าเราแบบทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเราทำอะไรผิดเราทำอะไรไม่ชอบที่ที่ที่แบบใครไม่ชอบ เออเราก็พร้อมที่จะแบบเอ้ยขอโทษหรือว่าแบบ
เคลียร์ใจ
เออใช่ใช่แต่ว่าเออ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกัน
จะมีแบบลองทักไปอะไรไหมคะ ทักไปคุยเองก่อน อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ก็ทำหลายครั้งแล้วอะค่ะ
อย่างเราเป็นคนกลางเองลำบากใจไหมคะ แบบคนสนิทด้วยเพื่อนด้วยไม่ได้เจอกัน
ค่ะ ขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะโทษทีเมื่อกี้
แบบอย่างเราเป็นคนเป็นคนกลางลำบากใจไหม ทั้งแบบคนสนิทเราแล้วก็เพื่อนไม่ได้เจอกัน
ไม่ลำบากใจตรงนั้นเพราะว่าเอ่อคือพี่ป๊อกเองเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนค่ะ <laughs> พี่ป๊อกเองเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าเพราะว่า คือถ้าใครว่างเจอเขาก็ไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีปัญหาอะไร คือตัดไปเลยอะเรื่องเรื่องพี่ป๊อกมันไม่เกี่ยวอะค่ะจะจะจะมีหรือจะไม่มีพี่ป๊อกหนูก็เห็นว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะเพราะว่าเอ่อ ก่อนหน้านี้หนูก่อนพี่ป๊อกก็คือมีแฟนอยู่แล้วเหมือนกันแล้วก็เราก็เราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรด้วยใช่ค่ะคนคนก็น่าจะรู้เนาะ <laughs> ว่าว่าว่าก่อนหน้านี้กี้ก็กี้ก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วคือสถานะหนูกับพี่บอยก็ชัดเจนว่าเราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่สามารถที่จะแบบมาโยงสองคนนี้ได้เพราะว่ามันมันก็แยกแยะอย่างชัดเจนด้วยค่ะแล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า แบบเป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากเพื่อนกับพี่บอยได้ด้วย เพราะว่าคือเอ่อขอโทษพี่ต้องนะ ที่ต้องต้องต้องพูดชื่อ
เออ
เพราะว่าตัวพี่ต้องเองเอ่อกับพี่บอยรู้จักกันไปเที่ยวกันเป็นเพื่อนกันเอ่อคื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 อเป็นเพื่อนกันอะแล้วหนูเลิกกับพี่ต้องแล้วจะให้หนูมาเป็นแฟนกับพี่บอย หนูว่ามันไม่โอเค
อืม
แล้วหนูว่ามันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควร ไม่รู้นะ อันนี้คือส่วนตัวของตัวกี้เอง อืม ถ้าให้ทำกี้คงไม่ทำค่ะ
เออ
เรียกว่าก็รอลุ้นอีกทีสถานะจะกลับมาดูไหม
ค่ะ อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ไม่ทราบ <chuckles>